ประตู พี วี ซี ผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยนวัตกรรม พี วี ซี สูตรพิเศษนำมาประกอบกัน จึงทำให้ประตูมีความแข็งแรงทนทาน และเสริมความแข็งแรงด้วยแกน พี วี ซี ด้านข้าง เพื่อรองรับน้ำหนักการติดบานพับ การติดตั้งเกล็ดมีลักษณะเป็นตัววีคว่ำเพื่อป้องกันน้ำกระเด็นออก และยังช่วยระบายอากาศได้ดีอีกด้วยครับ กันน้ำ กันปลวก แถมผ่านการทดสอบและควบคุมคุณภาพได้มาตรฐาน ป้องกันปัญหาผุกร่อน ความชื้น การยืดและหดตัวของประตูได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยครับ หลายบ้านเคยประสบปัญหากับการใช้ประตู พี วี ซี โดยเฉพาะประตูห้องน้ำกันไหมครับ ประตูที่ใช้งานกันนานๆจะเกิดคราบดำ คราบสกปรก หากใช้น้ำยาล้างห้องน้ำทำความสะอาดยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ คราบไม่ออก ประตูเป็นจุดด่างๆ แถมน้ำยาล้างห้องน้ำก็กัดเนื้อ พี วี ซี ทำให้เนื้อประตูบาง และเกิดคราบฝังลึกยิ่งกว่าเดิมอีกด้วยครับ วันนี้ช่างรู้ช่วยเลือกมี สาม วิธีง่ายๆ ไม่ทำร้ายเนื้อประตูที่ทำแล้วได้ผลมาฝากกันด้วยครับวิธีที่หนึ่ง นำแอลกอฮอล์ล้างแผลหรือใช้น้ำมันก๊าซใส่ขวดสเปรย์ที่ไม่ใช้งานแล้ว ฉีดพ่นบริเวณคราบดำ คราบสกปรกที่เกาะอยู่ ทิ้งไว้สักพัก นำผ้าแห้งมาขัดๆตรงรอยดำ คราบต่างๆ ก็จะจางและหายไปครับวิธีที่สอง นำน้ำยาฟอกผ้าขาวยี่ห้ออะไรก็ได้ มาผสมกับน้ำสะอาดในอัตราส่วนเศษหนึ่งส่วนสี่ น้ำหนึ่งส่วน และน้ำยาฟอกผ้าขาวสามส่วน ผสมกันใส่ขวดสเปรย์ ฉีดพ่นบนคราบดำทิ้งไว้สักพัก แล้วนำแปรงมาขัดให้ทั่วบานประตู ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ใช้ผ้าแห้งเช็ด เท่านี้เราก็จะได้บานประตูที่ขาวสะอาดกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับวิธีที่สาม การใช้น้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ที่หาซื้อได้ง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป นำมาเช็ดทำความสะอาดก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีครับ หากเห็นว่าประตูมีเชื้อราเกาะอยู่ที่ประตู สามารถใช้น้ำยาสำหรับฆ่าเชื้อราทำความสะอาดได้โดยการเทน้ำยาให้ทั่วบานประตูแล้วทิ้งให้แห้งอย่างน้อย สาม ชั่วโมง โดยไม่ต้องล้างน้ำออก เท่านี้บานประตูก็จะสะอาดไร้คราบสกปรกและคราบเชื้อราอีกด้วยครับ สามารถเลือกซื้อสินค้าวัสดุอุปกรณ์ สินค้าครบวงจร ได้ที่ร้านต่อแสงอุปกรณ์โฮมมาร์ท หรือช็อปสินค้าออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ของทางร้าน ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ